ครับสวัสดีครับคลิปนี้อยู่ที่ปราสาทเปือยน้อยนะครับ ปราสาทเปือยน้อยหรือว่าพระธาตุกู่ทองนะครับ <coughs> เป็นโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ สันนิษฐานว่านะครับ น่าจะสร้างขึ้น ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างศิลปะเขมร นะครับ ศิลปะเขมรแบบปายวน และแบบนครวัด นะครับสร้างเพื่อใช้เป็นศาสนสถานประกอบพิธีกรรมตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดู หรือว่าศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะครับ แผนผังนะครับการก่อสร้างมีความหมาย เป็นเขาพระสุเมรุนะครับซึ่งถือเป็น แกนจักรวาลอันเป็นที่สถิตของเทพเจ้าที่เรียกว่า ศาสนบรรพตนะครับสิ่งที่ก่อสร้างภายในบริเวณปราสาทเป็นไปตาม แบบแผนของศาสนสถานของขอมโบราณนะครับ หน้าบันขององค์ปราง <coughs> นะครับโทษนะครับหน้าบันขององค์ปรางนะครับประธานสลักเป็นพญานาคราชมีลวดลายสวยงามมากนะครับมีนาคราชเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์พุทธนะครับมีเกี่ยวกับ พญานาคนะครับมีความสวยงามนะครับ ทับหลังสลักเป็นรูปนารายณ์บรรทมศิลป์ที่นับว่ายังคงที่มีสภาพสมบูรณ์นะครับมีโคปุระ โคปุระนี่ก็คือซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูอยู่ทางทิศตะวันออก นะครับจะเห็นว่าปราสาททุกปราสาทถ้าเป็นศิลปะขอมจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับตรงข้ามกันนะครับด้านข้างโคปุระนะครับเจาะเป็นช่องหน้าต่างกำแพงแก้วนะครับมีฐาน บัวคว่ำบัวหงายมีการสลักศิลาแลงเป็นร่อง แบบลาดบัวนะครับการเดินทางมา ปราสาทเปือยน้อยนะครับอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสองขอนแก่นบ้านไผ่นะครับประมาณสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ เข้าทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามบ้านไผ่บรบือนะครับไปอีกประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับแล้วแยกขวาเข้าสู่อำเภอเปือยน้อยอีกประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ จะเป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปชมกันนะครับสำหรับปราสาทเปือยน้อยครับ จะเห็นบริเวณรอบปราสาทจะมี เกือบเกือบทุกๆปราสาทนะครับจะมีบ่อน้ำล้อมรอบนะครับ นะครับบ่อน้ำล้อมรอบ ด้านหน้าด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านหน้าก็มีด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ อยู่ติดกันกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเปือยน้อยนะครับอยู่ฝั่งทางทิศเหนือของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเปือยน้อย นะครับทางขึ้นจะเป็นการยกระดับนะครับ ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าขั้นบันไดห้าขั้น ซุ้มประตู โคปุระหรือซุ้มประตูนะครับ เราเดิน เข้ามาข้างในนี่ครับ จะเป็นลักษณะของซุ้มประตูนะครับ ที่มีความสวยงามมากนะครับ วันนี้ไม่ได้เอากล้องมานะครับ เป็นเพียงกล่องของ ของโทรศัพท์เนาะนะครับเป็นเพียงกล่องของโทรศัพท์ที่เพียงไหนก็ ค่อยๆเบิ่งนำกันนี่ลักษณะครับ คือปราสาทเปือยน้อยนี่เคย เคยพังลงมานะครับเคยพังลงมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เราอาจจะเห็นเป็น เป็นรูๆนะครับมีรูมี รอยเจาะรอยรู เดี๋ยวอาจจะ มอง มองไม่ชัดเจนตรงไหนเนาะนี่นี่นี่ครับรอยคล้ายๆรอยรูรอย บางอย่างเป็นรอยรูที่ที่เจาะขึ้นใหม่เห็นไหมครับบนหินทรายบนโคปูระหรือซุ้มประตู เพื่อใส่เคียนในการยกนะครับ ใส่เครื่องทุ่นแรงนะครับ แต่สมัยก่อน ที่ สมัยขอมเรืองอำนาจนะ ไม่รู้ว่าเพิ่นมีลักษณะการขนย้ายมายังไงนะครับพวก หินพวกศิลาแลงพวก อิฐที่เป็นก้อนใหญ่ๆ เข้ามาด้านซ้ายก็จะมีห้อง ที่เป็นห้องหนึ่งห้องนะครับ นะข้างล่างมี คล้ายๆเป็นรอยประตูปิดอะไรไม่รู้นะครับ หลังจากผ่านซุ้มประตูหรือโคปุระเข้ามาฝั่งซ้ายก็จะมีหนึ่งห้อง ฝั่งขวาก็จะมีหนึ่งห้องแต่ละห้องก็จะประมาณน่าจะประมาณ สามคูณสามเมตรนะครับ ข้างบน ลักษณะคล้ายๆเคยมีหลังคาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ มีหน้าต่าง ถือว่าเป็นปราสาทที่ สมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราผ่านห้องเข้ามาเป็นซุ้มประตูเข้ามานะครับชั้นที่หนึ่ง แต่ละชั้นก็จะเป็นระดับระดับที่แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไป พอเราเดินเข้ามา ด้านในผ่านห้องชั้นที่หนึ่งฝั่งซ้ายก็จะเป็นอีก อีกห้องหนึ่ง เป็น เป็นคล้ายๆเรือนหนึ่งนะครับ ภาษามันเป็นยังไง ไม่นั่นก็แล้วกันนะครับเผื่อพลาดไป มันเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นอีกหลังหนึ่งที่แยกออกมา แต่มันมีในในกำแพงเดียวกัน นะครับ ตรงชั้นแรกที่เราเข้ามาก็จะ สูงเหมือนกันนะครับ สูง เห็นไหมครับ สูงเหมือนกัน